สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดน้องนะครับ แทนที่แม่จะพาทำบุญ จะเอาทำสังฆทานให้น้องไม่มีครับ วันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เห็นนางขึ้นหัวข้อว่า Happy Birthday นะ มี เอฟ ซี เข้าไปอวยพรให้ ให้น้องนะครับนะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ย้ำนะครับ นิทานนะครับ ไม่มีอยู่จริงนะครับ ย้ำเสมอใครเข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้นะครับ ได้ข่าวว่าเป็นวันเกิดของน้อง น้องตุ๊กตา ในนิทานเรื่องนี้ แต่ดูคนเป็นแม่ดิครับ ขับรถเล่ร่อนไปเรียกร้องความสนใจ ไปตะโกนหน้าบ้าน ไปนู่นไปนี่นะครับ และไม่คิดที่จะทำบุญให้กับน้องเลย วันนี้วันเกิดน้องแทนที่จะทำกับข้าวไปไปถวายพระทำสังฆทานให้น้อง หรือซื้อขนมซื้ออะไรไปให้น้อง แต่เช้า นี่เที่ยงนะครับ เที่ยงแล้ว ไม่เห็นทำเลย ถ้าเป็นผมนะ ผมทำทุกปีนะครับวันเกิดน้องตุ๊กตาเนี่ย ผมทำทุกปี คืออย่างน้อยเขาก็เป็นลูกเราอะแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่มี ไม่มีจิตใจที่จะทำอะไรเลย ไม่เคยคิด ไม่มีสภาวะการเป็นแม่ ไม่มีสภาวะการเป็น เป็นแม่ของลูกที่ดีครับนะครับ ไม่ใส่ใจรายละเอียด ไม่สนใจอะไรเลย วันๆกูสนใจจะหาเงินอย่างเดียว กูจะกอบโกยเงินยังไง กูจะเอาเงินยังไง วันๆคิดอยู่แค่นี้ครับนะครับ วันๆคิดอยู่แค่นี้ ไม่เคยคิดว่า เฮ้ย วันนี้มันเกิดลูกกูนะ มันเกิดลูกแล้ว ไปทำสังฆทานกันดีกว่า เอฟ ซี พา เอฟ ซี ทำสังฆทาน พา เอฟ ซี ไปทำบุญ มีไหมครับ ไม่มีเลย ผมไม่เห็นเลยนะครับ เออ ก็แปลกนะ เป็นแม่ภาษาอะไร ผมงงมากเลยนะครับ อันนี้ผมงงนะ อันนี้ผมขอติหน่อยนะ นะครับ ส่วนน้องเนี่ยเรา เรา น้องเนี่ยเราไม่ไปบูลลี่นะ น้องอ่ะเขาไปดีแล้วนะครับนะ น้องอ่ะเขาไปดีแล้ว ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วนะครับ แต่บางครั้งคนที่ยังอยู่เนี่ยก็ควรที่จะรำลึกถึงน้องบ้าง หรือทำอะไรให้น้องบ้าง ซึ่งในฐานะความเป็นแม่ด้วยนะครับ ยิ่งเป็นแม่ด้วยครับ แม่ในนิทานเรื่องนี้ต้องยิ่งทำ ต้องยิ่งทำเลย ไม่ใช่แบบ แบบเนี้ย ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับ ผมดูแล้วมันไม่ใช่ นะครับ เหนื่อยใจครับ ผู้หญิงคนนี้ ขุดไม่ขึ้นครับ ขุดไม่ขึ้น ผมบอกเลยว่า ผู้หญิงคนนี้ขุดไม่ขึ้นครับ ไปหมดแล้วครับ สมองสมองไปหมดแล้ว แทนที่จะไปทำบุญให้ลูก พา เอฟ ซี ไปทำบุญ ถ้าใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นนางขึ้นหัวข้อไม่รู้ว่าเป็นวันเกิดน้องหรือเปล่า ผมว่าผมไม่ได้ ไม่ได้อะไร แต่ถ้ามันใช่ วันนี้มันเกิดน้องจริงๆเนี่ย มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แบบนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ คือ คุณไม่มี ไม่มีจิตใต้สำนึกเลย วันๆเอาขับรถ ขับรถไปนู่น ขับรถไปนี่ ขับรถเที่ยว ขับรถเร่ร่อนไปนู่นทีนี่ที คือ คือบ้านคุณทำปั๊มน้ำมันเหรอ คุณเอาเงินเติมน้ำมันไปทำบุญไหม เอฟ ซี ก็เงินเยอะนี่ เอฟ ซี ของดำก็เงินเยอะนี่ ทำไมไม่ให้ เอฟ ซี โอนให้ ถูกต้องไหมครับ ทำไมไม่ให้ เอฟ ซี โอนให้ครับ รออะไรอ่ะ ผมก็งงนะ งง ไม่ใช่ไม่งง งงครับ เออ คือเราต้องทำบุญให้น้องทุกวันเกิด วันนี้เป็นวันเกิด ถ้าเป็นวันเกิดนะ ต้องทำบุญให้น้อง มึงเข้าใจไหมดำ ไม่ได้ไปแหกปากตะโกนหน้าบ้าน ใครทำบ้านกูชะงัก ใครทำบ้านฉันชะงักเนี่ย นะครับ เฮ้ย เหนื่อยใจกับอีดำครับ ผมเหนื่อยใจมาก คนที่เป็นแม่แบบนี้นะครับ ผมเหนื่อยใจจริงๆ นะครับ ไม่รู้ จะสรรหาคำไหนพูดครับที นะครับ ไม่รู้ว่า <coughs> จะสรรหาคำไหนพูดดี กับคนประเภทนี้ เหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจ นะครับ สงสารน้องนะ ที่เกิดมาในครอบครัวที่แบบ พ่อแม่เป็นอย่างเงี้ย แม่เป็นอย่างเงี้ย สงสารนะ ไม่รู้ว่าวันนี้มันเป็นเกิดน้องหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเห็นมันขึ้นหัวข้อ หรือว่าเป็นวันเกิดน้องสะดุ้งก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นเกิด ถ้าเป็นวันเกิดน้องสะดุ้งก็ไม่เป็นไรแล้วไป แต่ถ้าเป็นวันเกิดน้องตุ๊กตาเนี่ย แย่ ทำบุญให้เขาบ้าง นะครับ ผมดูแล้วผู้หญิงคนนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ เอฟ ซี ไอ้ติ่งของอีดำก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะ นะครับ เอฟ ซี ติ่งของอีดำเนี่ยเข้ามาเยอะนะ เออ ผมก็ลบไปเยอะนะ ผมก็บล็อกไปเยอะนะ เขาฝากถึงติ่งดำนะ ไปดูพฤติกรรมหน่อย สิ่งที่มันทำทุกวันนี้ไปเตือนมันหน่อย นะครับ ไปเตือนมันนิดนึง มันคงเป็นเวรกรรมนะครับ คงเป็นเวรกรรมอ่ะมันไม่สนใจลูก ครอบครัวมันครอบครัวของเขา ครอบครัวตายายก็เลยไม่สนใจมันหรือเปล่ามันเป็นเวรกรรมหรือเปล่า เอฟ ซี เอฟ ซี ลองคิดดูนะครับมันเป็นเวรกรรมหรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามาได้ครับแต่อย่าเอ่ยชื่อคนที่สามนะ ครับ ผมแค่เล่านิทานนะครับเล่านิทาน มันเป็นเพียงแค่มันเป็นเพียงแค่นิทานที่ตั้งคำถาม นะครับ ก็ฝากติ่ง ที่เขามาคอมเมนต์ช่องผมเนี่ย เข้าไปถามดำหน่อยว่า ทำไมไม่ทำบุญให้น้อง นะครับ ทำไมไม่ไปขอโทษขอโทษพ่อขอโทษแม่ นี่คือคำถาม ไปเตือนมาหน่อย นะไปเตือนไปเตือนดำนิดนึง นะครับ โอเคครับพี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นการติชมนะครับเป็นการเล่านิทานเฉยๆมันเป็นเพียงแค่นิทานนะครับไม่มีอยู่จริงนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับทุกท่านพอท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วงนี้นะครับโอ้โหช่องถูกรายงานอย่างหนักเลย นะครับ อืม โอเคครับพี่นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับทุกท่านนิทานนะครับนิทาน นะนิทานนะครับ